โอ้สนามกอล์ฟที่นี่สวยชะมัดเลยโอ้แล้วครูบอดีกับแกรนนี่ไปไหนแล้วเนี่ยเอานี่ไงคุณยายแกรนนี่อ่ะเดี๋ยวนี่ไม่ใช่คุณยายแล้วเอออะไรเนี่ยลูกกอล์ฟนี่นาคุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะคุณไม่ควรอยู่ที่นี่แล้วคุณคือใครเล่าโอ้โหตัวซ้อนกันนะครับคุณสามารถเรียกฉันว่าทอมได้นะครับอ๋อฉันเจ็ดศูนย์สองต่อนะครับหรือว่าเรียกว่าต่อตอปิโดก็ได้และสิ่งที่อยู่บนโลกนี้ได้เกิดอะไรขึ้นกับฉันหรอเนี่ยผู้จัดการอ่ะบ้าไปแล้วเขาเปลี่ยนมาเปลี่ยนที่นี่ผู้มาเยือนมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วแล้วแล้วนายมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะเออฉันฉันหลบหนีจากโรงงานของเขามาฉันโดนจับมาอ๋อคุณควรไปซะเดี๋ยวนี้เลย มาทุกคนแย่แล้วนะครับโดนขังไว้แล้วไม่ทุกคนโอ้เดาว่าจะต้องเล่นกอล์ฟสินะมาเรามาเล่นกอล์ฟกันดีกว่า checkpoint นะครับตรงนี้กระโดดข้ามปึงปึงปึงมาแล้วตรงนี้ checkpoint เอ่ออะไรผู้จัดการทำลูกกอล์ฟนี้เป็นสิ่งชั่วร้ายเราห้ามโดนมันแน่เลยโอเคอย่าแตะต้องมันนะได้เลยทอมโอเค checkpoint ถึงนี่เราไม่ต้องแตะต้องมันนะครับค่อยๆเดินโฉบๆฟึบเรียบร้อยผ่านมาได้มา checkpoint ตรงนี้เข้าเส้นชัยกันเลยเอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะฟึบเหยียบอ่ะฮึบห้ามเหยียบไอ้ดำๆสินะปึ๊บข้ามมาได้อย่างสบายๆเลยต่อมามาตรงนี้ checkpoint ฟึบอะไรเนี่ยโอ้รถกอล์ฟเหล่านี้กำลังทำงานผิดปกติพยายามหนีมันนะอย่าโดนมันเด็ดขาดเลยได้เลยเออเจ้าทอมฟึบมาทางนี้สบายนี่ดีนะรถกอล์ฟมันไม่เร็วมากเนี่ยปะข้างหน้าก็มี checkpoint ต่อเว้ยโอ้โหโอ้โหเหมือนตัวร้ายเลยนั่นอะไรน่ะน่ากลัวสุดๆไปเลยฉันฉันเคยเห็นมันน่ะเห็นมาก่อนแล้วผู้จัดการทำลูกกอล์ฟเหล่านี้กลายพันธุ์อ๋อลูกกอล์ฟมันกลายพันธุ์นะครับเขาให้มันเพื่อเอาไปทั่วโลกแย่แล้วไป checkpoint นะครับนี่เดี๋ยวนะมีมือด้วยแสดงว่ามีคนโดนเขมือบไปแน่เลยไปดีกว่าโอเคข้ามไปเลยนี่ใบบัวนะครับปิดไม่มิดมีเจ้ากบน้อยด้วยฝึงกระโดดมาตรงนี้แล้วเข้าตรงไหนต่ออ๋อประตูนี้นี่เองปึง เจะดึงเข้ามาก็ checkpoint เลยอ่าหลบลังกล่องอันนี้ฟึบเออเออเจ้าหลบได้หลบได้นี่แล้วก็ checkpoint นะครับแล้วก็โอ้มีปืนใหญ่ด้วยทุกคนระวังนะคุณครูฮึบกระโดดจึงรอก่อนปึ๊บกระโดดรอจังหวะนะครับจึงแล้วก็สมบัติอีกเพียบเลยแต่ว่าเราต้องไต่บันไดขึ้นไปนะครับจึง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  อ่ะเราขึ้นมาแล้วเอ้ยมี checkpoint ตรงนี้เหยียบก่อนคุณพอดีกระโดดมาเลยคุณยายอยู่ฝั่งโน้นนะครับแล้วเราไปยังไงต่ออ่ะ อ๋อนี่ไง มีปลาหมึกนะครับมาช่วยอยู่เอ้าปลาหมึกลงไปแล้วเดี๋ยวขึ้นมาก่อนจึงจึงมาแล้วนะครับอ่าโอเคข้ามมาอีกฝั่งได้แล้วแล้วก็ตรงนี้มี checkpoint อยู่นะครับจากจุดนี้คุณจะเล่นกอล์ฟจริงๆแล้วนะเพื่อเปิดประตูโอเคเราจะได้เล่นกอล์ฟกันแล้วเอ๊ะเราไม่น่าดีใจก่อนหน้านั้นไปหยิบลูกกอล์ฟจากตู้นี้ไปตรงนี้เหรอลูกกอล์ฟอ๋อตู้ทำลูกกอล์ฟเออเลือกสีขาวแล้วกันอ่ะหล่นลงมาแล้วลูกกอล์ฟเออแล้วต่อไปก็ทอมก็บอกว่าตรวจสอบให้แน่ใจใช้แรงกระตุ้นที่เหมาะสมน่าจะเป็นการตีนะก้าวไปบนวงกลมสีเขียวเพื่อเริ่มเล่นได้เลยอ่ะขอบคุณมากทอมแล้วก็ตรงไหนอะคลิกเหรอให้ตรงสีเขียวโอเคไปเลยเย่ลงด้วยงานแล้วประตูก็จะเปิดออกอ๋ออย่างนี้นี่เองสบายๆนะครับตอนนี้ตอนแรกอาจจะง่ายๆนะตอนหลังๆอาจจะยากมาแล้วเราก็มาเจอจระเข้เลยเหรอเนี่ยทอมบอกว่าคุณจะต้องใช้เวลาในการตีของคุณด้วยนะจระเข้อ๋อมีปุ่มอยู่แสดงว่าต้องเล็งเหรอถ้าคุณเห็นปากจระเข้เปิดอยู่นั่นก็คือเวลาของคุณได้เลยโอเคเขียวก็ไม่ได้ต้องรอจระเข้เอ้ยจระเข้อาปากแล้วลงเรียบร้อยโอ้โหสบายสบายเปิดออกมาประตูเปิดมาแล้วนะครับ checkpoint นะครับแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหตีทุกด่านเลยนะเนี่ยมาต่อมาอันนี้ไปฮึบได้ไหมจึงจึงจึงเรียบร้อยเปิดออกมาสบายอยู่ตอนนี้แล้วก็กระโดดข้ามปึ๊บกระโดดเอ้ยรอก่อนเอ้ยข้ามได้รอก่อนจึ๊กอ่ะข้ามมาได้แล้วตอนนี้เข้าไปอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาได้นะครับน่าจะขึ้นไปที่ปราสาทน่าจะเจอบอสหรือเปล่าข้างบนมีมะไม่มีแต่ว่ามีถังอยู่ต้องหลบวืบมาทางขวาเอ้ยเอ้ยเจอเกือบบึ๊บอันนี้แล้วก็ checkpoint แล้วก็ตีกอล์ฟตรงนี้โอเคสีเขียวจืบช้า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 ลงลงแล้วอ๋อจะมีทางขึ้นมาต้องรีบลงไปปะเนี่ยเอาเอาเดี๋ยวโอ้ มาถึงก็โดนเลยโดนกับดักนะครับล่อซื้อมาไปกันต่อฟึบกระโดดถึงจึงขึ้นมาที่ปราสาทแล้วสำหรับหลักสูตรนี้คุณต้องหยิบลูกบอลเข้าไปในห่วงโอเคไม่ใช่ลูกบอลสีลูกกอล์ฟมาสีเขียวนี้ถึงปึ๊บมาเข้าไหมไปเลยสไลด์ไปเลยลูกกอล์ฟปึ๊บเข้าห่วงนะครับแล้วก็ห่วงก็ลงไปโอเคสไลด์ไหมว้าวสไลด์โอ้แล้วทำไมตกมันเนี่ยเอาไม่ได้ข้ามไปนู่นเหรออ๋อหรือว่าเราต้องข้ามไปเองข้ามสะพานมาตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนั้นเป็นตู้สุ่มลูกกอล์ฟหรือเปล่า ว้าวหนีลูกกอล์ฟยักษ์เร็วโอ้มันตามมาแล้วไปไปไปหนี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 จึ๊บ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 ยังไงต่อหลบอันนี้มาแล้วฟืบแล้วก็ทางนี้โอ้ มันใกล้มาแล้ว แล้วยังไงต่อเนี่ยทอมเขาบอกว่าทั้งหมดนี่ฉันเห็นก็คือข้ามไปบนพื้นข้ามบนพื้นหรอข้ามยังไงอ่ะบางทีมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างอยู่บนพื้นหรอเดี๋ยวทอม no อ้าวโอ้ไม่ทอมนั่นมันตาแก่อะไรเนี่ยโอ้โดนดีดไปแล้วกลายเป็นลูกกอล์ฟกระเด็นไปตรงโน้นโอ้ทอมอุตส่าห์ช่วยพวกเราเอาไว้เจอตาแก่ดิ
แกเป็นรายต่อไป
หนีก่อนแล้วจ้าว้าว ทอมปลอดภัยดีไหมเนี่ย
ขอให้สนุกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
หมอนั่นใครอ่ะมันเป็นผู้จัดการเขาพาเราลงมาในนี้เนี่ยพวกเราต้องออกไปจากที่นี่เขากำลังจะมาหาคุณโอเคเราต้องหนีใช่ไหมไปฟุบจัดการบู๊มันเลยไม่ได้เหรอเนี่ยไปกันต่อ checkpoint แล้วก็บนนี้ระวังลูกกอล์ฟลงมาโอเคแล้วก็มาทางนี้จึงเข้าไปเดี๋ยวนะอย่าบอกว่าเด้งมาโอเคไปต่อได้แล้วก็เข้าประตูตรงนี้ฟึบอันนี้เป็นอะไรอ่ะ ball machine เหรอโอ้ นั่นอะไรน่ะนั่นคือ ball machine นี่คือผู้จัดการที่เปลี่ยนเป็นลูกกอล์ฟเนี่ยอ๋อเปลี่ยนชั้นเป็นลูกกอล์ฟนั่นเองฉันจะไปดูมันเองอย่าเข้าใกล้มันทอมบอกเอ๊ะเอ๊ะประหลาดใจจริงๆเซอร์ไพรส์ทักทายอะไรก็แย่แล้วนะครับผู้จัดการโผล่ออกมาแล้วกดปุ่มสวิตช์ จะบอกแล้วว่ามันจะกลายร่างจูดยิงมาแล้วโว้แหวะโดนโอ้โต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  เอาเอาเดี๋ยวอ๋อนี่มันไฟฉายย่อส่วนนี่นาเอามาจากไหน <laughs> โอ้อย่าบอกนะว่าจะแปลงร่างฉันเป็นอีกแบบหนึ่งโอ้เข้าไปแล้วเข้าไปใน ball machine ทุกคนเจิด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 มาดูกันว่าต่อตอร์ปิโดจะเป็นยังไง เออกลายเป็นลูกกอล์ฟ มา checkpoint แล้วนะครับแล้วก็เราต้องหนีเหรอว้าวสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดลูกกอล์ฟกลายพันธุ์ขึ้นมาตรงนี้โอ๊ยมาแล้วมาแล้ว หลบได้อยู่ปะอ๋อได้อยู่โอเคปึ๊บค่อยๆหลบค่อยๆหลบมาทางนี้มันมาอีกแล้วหลบมาทางนี้ก่อนอุ้ยอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนโอเคไปได้อยู่ฟืบอย่าเพิ่งลงมานะไปก่อนกดชิปวิ่งก็ไม่ได้นะครับเขาบอกว่าห้ามดื่มเหรอนี่อะไรเนี่ยอย่าดื่มเออแต่ฉันควรดื่มมันแน่ๆเอาเดี๋ยวเขาบอกว่าอย่าดื่ม <laughs> โอ้ อะไรเนี่ยสามารถจะแก้คำสาปได้หรือเปล่าต้องลองดูนะครับจึงเปลี่ยนสีโอ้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 พื้นแผ่นดินสั่นมากปิงอ่าฉันกลับร่างเดิมแล้วฉันไม่ใช่ลูกกอล์ฟอีกต่อไปและฉันก็ตัวใหญ่อีกแล้วมาพลังฉันกลับมาแล้วลุยกันเลย ตาเฒ่าตาแก่ทำอะไรอีกเนี่ยวุบวุบอะไรอ่ะไม่เพื่อนๆโดนจับแล้ว
คำสุดท้ายใดๆก่อนที่ฉันจะวางแกลงไป
เออได้โปรดปล่อยพวกเราไป
ออกไปเร็วๆเนี่ยพวกแกจะกลายเป็นมินเนี่ยนตัวร้าย
โอ้ไม่นะฉันต้องช่วยพวกเขาแต่ยังไงดีล่ะอันนี้น้ำยาอันนี้เออเออมองไปเปิดประตูปุ๊บหยุดนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าพังหักทีหนึ่ง
แกอีกแล้วเหรอจะต่อตอปิโด
เออช่วยพวกเราด้วยคุณต้องเอาเราออกจากเครื่องนี้ไม่ต้องห่วงฉันมีวิธีรักษา
แกแกแกฉันจะฆ่าแก
ดีแน่เอาไปเลยจึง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 บ่อนี้เปลี่ยนสีนะครับว้าวบึงจมไปแล้วเจ้าลูกกอล์ฟทั้งหลายเย้ฉันช่วยชีวิตพวกเขาได้
แกต้องไม่ได้รับสิ่งนี้
หนีไปเร็วเพื่อนๆหาทางออกไปนั่นแหละทางออกที่แท้จริงโอ้โอ้โอ้แย่แล้วเจ้าสัตว์ประหลาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เจ้าสัตว์ประหลาดมันมาแล้วว้าวมันตามฉันมาโอ้ยไปแล้วไปไปอย่างรวดเร็วฮึดฮึดฮึดจับเอาจับเอาไปไปเร็วฮึดฮึดฮึดวิ่ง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 นี่มันมาแล้วนั่นไงกิ้งมาแล้วฮึบฮึบฮึบเดี๋ยวนะทางตันกดสวิตช์เหรอฟืบกระโดดฟืบสวิตช์เร็วเร็วเร็ว เรียบร้อยแบะ โอ้หมุนตัวขึ้น <laughs> โอ้อย่างเท่
ดีมากแกทำให้เกมสุดท้ายจบลงเกมเริ่มแล้วว้า
ขำอะไรนักหนาเนี่ย นี่คือเกมสุดท้ายเหรอเนี่ยยังไงอะหลบเหรออ๋อมันมาลัดเป้าอย่างนี้บึ๊บตูมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนตรงนี้เป็นท่อไม่รู้อะทำยังไงอะทุกคนเออเดี๋ยวรอไปก่อนนะครับเหยียบท่อไปเรื่อยๆหรือเปล่าระเบิดโอ้โหระเบิดเยอะมากอ้อ ไม่เป็นไรเรามี checkpoint อยู่ใกล้ๆสบายมากอ่ะหลบได้นะครับตอนนี้แต่ไม่รู้ว่าจะโจมตียังไงรอก่อนละกันฮึดระเบิดมาตูม โอ้โอ้โดน เอออะไรอ่ะอ๋อข้างล่างเป็นท่อแล้วก็ลงไปอีกข้างใต้ก็มีระเบิด bomb machine นะครับตูมตูมเออเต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 โอ้ยโรงงานโรงงานกำลังจะพังตอนนี้ทุกคนหนีออกมาแล้วคูบอดี้แกรนนี่ประตูประตูเปิดโอเคอ๋ออย่างนี้นี่เองฮ่าแกทำลายมันเองนะ
ไม่ยุติธรรมแกต้องตายเดี๋ยวนี้ฉันจะฆ่าแกด้วยมือของฉัน
โอ้ยยังไงต่อหนีเหรอหนีหนีทางไหนนี่เหรอขึ้นบันไดฮืดจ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 ืดแล้วก็หลบเฮ้ยกระโดดข้ามโอเคหลบได้นะครับตอนนี้โอ้มันทำลายอันนั้นแล้วเออเราไปไงต่อหลบตรงนี้จืบวืบวืบแล้วก็ไปทางขวานั่นไงตะแก่มาแล้วก็ทางนี้ฮึบหลบรถฟืบฝั่งนี้กระโดดข้ามมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหฟืบสับสวิตช์ก่อนอ๋อ ประตูเปิดลูกกอล์ฟเด้งขึ้นมาอืดบาบหลับไว้ได้แต่ว่าพื้นเย่
โอ้โหอะไรเนี่ยเจ้าต่อตอปิโด ทำกับฉันได้
เรียบร้อยฮ่าฮ่าเออโอ้แผ่นดินยังไหวอยู่โรงงานแห่งนี้กำลังจะระเบิดตูมเป็นโกโก้ขันเลยฉันหวังว่าต่อตอร์ปิโดจะโอเคนะ ไงโอเคอยู่แล้วสิฉันรอดแล้วเป็นไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า สบายใจจังเลยดีโอ้วิ่งบืบบืบโอ้ยังมีอีกเหรอเนี่ย obby ตรงนี้กระโดดปึ๋งไปต่ออย่างรวดเร็วจึงยืดวิ่งแบบโซนิกครับแบบโซนิกนี่แล้วก็โอ้ยังไปได้อยู่ฮึบกระโดดหลบทางขวา ทางซ้าย นี่ไงเจอ park แล้วเพื่อนๆฉันมาแล้วว้าวเย่นายทำได้ขอบคุณพระเจ้าที่คุณไม่เป็นไรทอมบอกนะครับขอบคุณอีกครั้งที่ช่วยพวกเราไว้ที่นั่นไม่มีปัญหาเลยฉันดีใจที่มันจบแล้วใครต้องการบ้างนะฮอทดอกร้อนๆว้าวฉันอยากกินอยู่พอดีเฮ้ต่อตอปิโดอ๋อนี่สตีฟนะครับว่าไงสตีฟอยากดูหนังกับฉันไหมฉันได้ยินมาว่ามีการเปิดตัวหนังไดโนเสาร์ใหม่โอ้โรงภาพยนตร์ไดโนเสาร์เหรอเนี่ยงั้นเดี๋ยวไว้ค่อยดูแล้วกันนะสตีฟ